รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ นี่คือชุมชนชวนเที่ยวปีที่ 2 ตอนชุมชนเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง ผมปีเตอร์หลุยส์แมวชิรับอาสาพิธีกร และพาคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 ท่าน เดินทางท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชนไปกับเรานะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับเป็นอัญมณีของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นั่นก็คือชุมชนวังอ่างตำบลวังอ่างอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ชุมชนแห่งนี้นะครับได้ชื่อว่าเขาป่านาเลนะครับซึ่งมีภูเขาอันเขียวขจีนะครับแล้วก็มีป่าอันอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ยังมีท้องนาและก็ยังมีทะเลอีกนะครับ ที่นี่ครับทำไมคุณผู้ชมถึงจะต้องเดินทางท่องเที่ยวมาสักครั้งนะครับ ติดตามชมได้ในชุมชนชวนเที่ยวปีที่ 2 ตอน ชุมชนเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง รับรองว่าสนุกแน่ครับ
ออกเดินทางสู่การสัมผัสท่องเที่ยววิถีชุมชนสัปดาห์นี้ เรามาอยู่กันที่ชุมชนแห่งแดนใต้ที่เพียบพร้อมและแวดล้อมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ผุดผ่อง ลักษณะเป็นแหล่งคล้ายอ่างและมีบรรยากาศผ่อนคลาย ที่ผู้คนในพื้นที่ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้อย่างสมบูรณ์ และน้อยคนจะรู้ถึงความน่าสนใจ และเรื่องราวมหัศจรรย์ที่คงมอบให้ในพื้นที่แห่งนี้ จึงกลายเป็นชุมชนที่มีพื้นที่ที่น่าหลงไหลแห่งหนึ่งในเมืองไทย กับชุมชนที่เรียกขานกันว่า ชุมชนวังอ่าง ตำบลวังอ่าง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ขอเชิญสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติแสนล้ำค่าแห่งนี้ไปด้วยกันครับ
ชุมชนวังอ่างเรามีสภาพพื้นที่นะครับ ก็เป็นธรรมชาติเขาป่านาเลนะครับ เขาณที่นี้ก็อยู่บนพื้นที่สูงป่านะครับ ก็จะมีป่าที่สมบูรณ์เป็นป่าวังนายพุทธซึ่งเป็นป่าที่ชาวบ้านรักและหวงแหนนาณที่นี้ก็คือการอาชีพ เลณที่นี้ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส เป็นพื้นที่ที่สวยงามเป็นทะเลภูเขา2 วัน 1 คืนเนี่ยก็จะ 1,500 บาท การท่องเที่ยวที่นี่ต้อง ไม่ได้เที่ยวแบบจุดเดียวแล้ว เสร็จกันต้องเที่ยวแบบ เป็นทีมแพ็กเกจนะครับ
วันนี้ได้ยินข่าวว่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยววังอ่างใช่ไหม
ใช่แล้วครับ พวกเขาจะมากันประมาณ 3-4 คนนี้
เขารู้ได้ปรือว่าชุมชนเราเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายที่น่าสนใจเห็นใครๆก็เรียกชุมชนวังลับแลว่าแต่ตอนนี้ก็ถึงไหนแล้วล่ะ
คงจะใกล้ถึงกันแล้วนะครับ เพราะบ้านเราเดินทางมาสะดวกมากๆเลยนี่
อันเราไปรับโบโก้วันนี้ว่า
ได้เลยครับ งั้นเราไปกันเลยนี่
เอ๊ ใช่ไหมครับเนี่ย เรามาถึงแล้วนะครับเนี่ยตำบลวังอ่างนี่ชุมชนวังอ่าง เอ๊ะแต่เจ้าของอ่างไปไหนกันหมดครับเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ผมในนามของตัวแทนชุมชนนะครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อันนี้ที่นี่เรา มาเจอกันที่ศูนย์เรียนรู้โครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริระดับอำเภอนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ อาชีพด้านการเกษตร
ตรงนี้กำลังทำอะไรกันอยู่อะครับ
ฐานนี้เป็นฐานพริกไทยนะครับที่การเสียบยอดพริกไทยทรงพุ่มซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นำต้นโคโลมินัมเนี่ย มาเสียบเป็นพริกไทย
ก่อนที่เราจะรู้รายละเอียดกันครับตอนนี้ ไวน์โผล่มาให้เห็นแล้วครับ
เฮ้ยโอ้โห โผล่มาให้เราเห็นจริงๆด้วย
ไวน์เมรีเนี่ยเป็นไวน์ที่ผลิตเจตนาให้เป็นไวน์เพื่อสุขภาพ
โอ้โห
โอ้ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
โอ้มาทั้งจังหวัดเลย
อ้าวอ้าวไปไหนหมดแล้วฮะ
โอ้นี่เมืองลับแลหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ย
แล้วเรายังไงต่อครับเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวเราไปเชิญไปดูชาวบ้านกันอยู่ตามตรงดูอยู่ตรงไหน
อ่ะงั้นไปดูข้างในต่อ
เอาตามไปดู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 
เอ๊ยยังไงนี่บ้านนี้เมืองนี้
วันนี้นะครับผม ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่นักท่องเที่ยว ได้เข้ามา เยี่ยมชมตำบลวังอ่างนะครับ
ที่นี่เป็น ทวด วังน้ำเวียน
ครับ
ที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาววังอ่อนและบริเวณใกล้เคียงเนี่ยนับถือ วันนี้ช่วงเที่ยงนะครับเรารับนักท่องเที่ยวคือด้วยการยกปิ่นโต
ด้วยสภาพธรรมชาติที่เพียบพร้อมของชุมชนวังอ่าง การเดินทางเพื่อสัมผัสกับธรรมชาติ คืออีกกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนประทับใจอย่างลึกซึ้งเลยทีเดียวละครับ
หากโลกนี้ไม่มีเราที่ตั้งอยู่ ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม หากเราไม่มีสายตาที่มอง ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นไร เมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีคราม แต่ครามได้เป็นสีของมันจริงๆไหม หรือเกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนไกล แล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา
โอ้ยพี่ๆครับ
ครับ
โอ้โหน้ำตก
โอ้ ยอดครับจุดนี้คืออะไรครับผู้ใหญ่ครับ
จุดนี้คือน้ำตกหนานสวรรค์นะครับเป็น น้ำตกของชุมชนนะครับที่ร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับแล้วก็ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจากข้างนอกนะครับ
เรียกได้ว่าอบอุ่นและก็น่าหลงไหลมากเลยนะครับสำหรับชุมชนที่ถูกแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติแบบนี้นะครับ พักสักครู่นะครับแล้วกลับมาท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชนกันต่อในชุมชนชวนเที่ยวปีที่ 2 ตอนชุมชนเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้งครับ
ก็ขอบคุณ พ่อ ที่เข้ามาอุดหนุนก็คือผู้ใหญ่ใจ
ชุมชนชวนเที่ยว
พอนะ
เก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง ชุมชนชวนเที่ยว ชุมชนชวนเที่ยว เก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ชุมชนวังอ่างตำบลวังอ่างอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้นะครับเป็นชุมชนที่ซ่อนอยู่ในหุบเขาอันอุดมสมบูรณ์ครับและลายล้อมไปด้วยแม่น้ำลำธารอันสวยงามแบบนี้แหละครับชุมชนแห่งนี้ยังมีอะไรที่น่าค้นหาและก็น่าติดตามอีกนะครับ ชมได้ในชุมชนชวนเที่ยวปีที่ 2 ตอนชุมชนเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้งครับ
นี่ต้นอะไรฮะเนี่ย
ต้นไทรครับ
ต้นไทร
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ถ้ำวังในพุทธครับ
ถ้ำวังในพุทธทำไมถึงชื่อวังในพุทธครับ
ครับผม อ๋อจริงๆแล้วถ้ำวังในพุทธนี้เมื่อก่อนนั้น สมัยนายพุทธอพยพมาอยู่ที่ตั้งที่นี่ก่อนเพื่อนก็เลยตั้งชื่อว่าถ้ำวังในพุทธครับ
อ๋อ
สมัยก่อนนี่กี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ200-300 กว่าปีแล้วครับ
งั้นเราเริ่มเดินทางเลยดีไหมครับ
ได้ครับ
หลังจากดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ผุดผ่องในชุมชนวังอ่างกันไปแล้ว ก็มาถึงช่วงเวลาการผ่อนคลาย เพื่อสัมผัสกับบรรยากาศสบายๆที่ใครๆไม่ยอมพลาด ที่ได้เตรียมไว้รับนักท่องเที่ยว นั่นก็คือการล่องแพวังหอนครับ
ท้องฟ้าทะเลแสนไกลโบกมือลา Microsoft หรืออินเทอร์เน็ตกับรูปแบนๆบนไฟคุณสรยุทธ์ตอนสายฉันจะไปดูปลาดำน้ำดูปะการังปิดทุกเพลงบน playlist MP4 ฉันจะไปร้องเองในบังกะโล ปิดหน้าจอแล้วก็เดินไปกับฉันถ้าคุณฟังฉันถ้าคุณฟังฉันนานเท่าไรกันนะที่คุณจะเคยได้มีเวลาที่คุณได้ทิ้งรองเท้าแล้วย่ำเดินบนพื้นทรายนานเท่าไรกันนะที่คุณจะเคยได้มีเวลาได้ออกไปดูท้องฟ้าแล้วถอดทิ้งนาฬิกานานเท่าไรกันนะที่คุณจะเคยได้มีเวลาได้หยุดฟังฉันมองดูฉันมองดูคุณในวันเวลาดีๆที่คุณได้เคยมีได้หยุดฟังฉัน เลยออกไปดู
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูแกงขมิ้นและยำซ้ำรอยอดกับคุณยาย
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับอัตลักษณ์ของชุมชนอย่างลึกซึ้ง นั่นก็คือกิจกรรมรอบกองไฟ เพื่อชมการแสดงมโนราประยุกต์ที่เป็นสีสันในยามค่ำคืนครับ
ผมอย่าไว้เวียนพี่น้อง แล้วตั้งเนื้อเสียนด้วยใจ
ไว้เวียนแล้วด้วยเสียนด้วยใจ
ผมก็ขอบคุณ พ่อ ที่เข้ามาอุดหนุนก็คือผู้ใหญ่ใจพอนะ
หลังจากอิ่มหนำสำราญแล้วก็คงจะส่งท่านเข้าพักผ่อนในวันพรุ่งนี้เราก็ต้องเจอกันอีกนะครับกับชุมชนที่ชนบท นะครับอยู่ห่างไกลความเจริญนี่คือวิถีชีวิตที่ชุมชนเราใช้วิถีชีวิตทุกๆวันนะครับก็ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เช้านี้อากาศดีมากเลยตรงนี้เรียกอะไรครับตรงนี้
ตรงนี้เรียกว่า สันห่าง อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนะครับซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริที่นี่อากาศจะดีมากครับตอนเช้าเนี่ย อากาศจะสดชื่นนะครับ ทีนี้อยากพาพวกเรามาดูดวงอาทิตย์แล้วก็ สูดอากาศเข้าปอดลึกๆครับลึกๆ
โอ้โห สดชื่นจริงๆครับ
ภูผาสีเทายอดสูงชันมีเรื่องมีราวกล่าวขาน ทิวทัศน์ปลายดอยช่างสวยงามยามตะวันโผล่ขึ้นจากแผ่นพื้น ชายสามคนมองไม่เหมือนกันชายคนแรกเพียงมองแค่ยอดผาแต่ไม่คิดจะปีนไม่ได้คิดจะเพียรจะเดิน ก็ยังต้องปีนไป ก็ยังต้องฝืนเดิน เมื่อดอกไม้บนทางเบื้องล่างยังงามฉันก็แค่อยากจะอยู่ตรงนี้
ลุงเดชครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สำนักสงฆ์วังหอนครับ
สำนักสงฆ์วังหอน
พุทธาราม
พุทธาราม
หมู่ที่5ชุมชนมากราบไหว้ เกี่ยวกับพระท่านแสงนะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวของชุมชน หมู่ที่5นี้ครับ
จ้องทำอะไรครับ
ทำลูกชกครับ
มันคืออะไรครับ
เป็นพืชธรรมชาติของหมู่วังหอนนี่แหละครับมันมาจากดั้งเดิมโบราณมา ไม่รู้เป็นร้อยร้อยปีแล้ว
แล้วทำไงต่อฮะหลังจากเก็บมาแล้วทำไงต่อ
พอเก็บมาเสร็จแล้วก็เอามาถึงสับเป็นท่อนพอสับเป็นท่อนแล้วก็เอาไปต้ม
เอาไปต้ม
เนี่ยครับพอต้มสุกแล้วก็เอามาปาดแบบนี้ครับ เนื้อในมันก็แจ๋วเลย
อ๋อเหมือนลูกชิดเลย
ของเมาทำกินได้ไม่เมา
ครับ
ของคันทำกินได้ไม่คัน
ของกินไม่ได้ทำจนกินได้
ทำจนกินได้
เรียกได้ว่างดงามมีเสน่ห์และก็ทรงคุณค่ามากๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญทั้ง3ท่านดีกว่าว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง พักสักครู่ครับ
เที่ยววังอ่างแล้วได้ทั้งมีความเพลิดเพลินได้ทั้งสนุกได้ทั้งด้านสุขภาพได้ทั้งความรู้นี่อยากให้ พี่น้องที่ดูรายการอยู่มาเที่ยวชุมชนวังอ่างกันนะครับ
ชุมชนชวนเที่ยวเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง ชุมชนชวนเที่ยวชุมชนชวนเที่ยวเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ทุกทริปท่องเที่ยวที่น่าประทับใจนะครับก็มาจากบรรยากาศที่น่าประทับใจแบบนี้แหละครับแต่เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญทั้ง3ท่านดีกว่าว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับชุมชนวังอ่างแห่งนี้ครับ
คือที่บ้านวังอ่างแห่งนี้นะฮะก็ เท่าที่เรามาเห็นเนี่ยเขาก็มีทรัพยากรที่หลากหลายนะครับ แต่ที่ผมเห็นเป็นจุดเด่นๆเนี่ยคือทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นพื้นป่าที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าซึ่งเขาก็สามารถพูดคุยกับอุทยานแห่งชาติได้ว่าจะพาท่องเที่ยวเข้าไปพวกกิจกรรมในเชิงธรรมชาติที่ผ่อนคลายอย่างที่เราเห็นที่ คลองนะฮะก็ใช้เป็นทรัพยากรธรรมชาติล่องเรือดังนั้นสามารถประยุกต์ใช้ทรัพยากรเหล่านี้เข้ามานะผมก็ขอโอกาสเชิญชวนนะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะลองเข้ามาสัมผัสนะครับ ชุมชนวังอ่างนะฮะเป็นชุมชนที่อยู่ชายเขตนะฮะ สุดเลยของจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อจังหวัด ตรังและก็จังหวัดพัทลุงนะลองเข้ามาดูครับ
การท่องเที่ยวของชุมชน ตำบลวังอ่างเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวที่เขาสร้าง เครือข่ายกันภายในตำบลคน 2-3 รุ่นที่มาทำกิจกรรมร่วมกันเราจะเห็นตั้งแต่เยาวชนเด็ก ผู้ใหญ่นะครับมาร่วมต้อนรับมาร่วมทำกิจกรรมท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดเด่นซึ่งเกิดความร่วมมือนะครับชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ น่าสนใจคือมีวิถีชีวิตของคนใต้ครับอย่างเมื่อคืนเราก็ได้เห็น การรำมโนราซึ่งเป็นประเพณีของท้องถิ่นนะครับตรงนั้น ก็โอกาสที่จะได้เห็นก็น้อยนะครับนับวันก็น้อยลงผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือถ้าใครมีโอกาสนะครับก็อยาก เชิญมาเที่ยวที่ ตำบลวังอ่างอำเภอชะอวดนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้นะครับ
สนุกสนานสร้างสรรค์ นะฮะที่นี่คือสร้างสรรค์คืออะไรอย่างไงก็ที่เราได้ไปเห็นศูนย์การเรียนรู้ การทำการเกษตรตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยท่านทรงพระราชทานให้ มันทำให้เราได้รับทราบแบบว่าหากทำกันอย่างจริงจังเนี่ยมันสามารถอยู่ได้โดยมั่นคงอย่างยั่งยืน ส่วนสนุกสนานเนี่ยก็คือได้ท่องเที่ยวดูทิวทัศน์ ที่นี่ต้องบอกว่าธรรมชาติสมบูรณ์มาก เดินป่าชมน้ำตก ปีนเขา ดูถ้ำ นะฮะแล้วก็ล่องแพคลองเนี่ย ก็ถือว่าผมว่าน่าจะถูกใจ คนพวกนี้คุณมาที่เนี่ยสนุกสนานสร้างสรรค์คุ้มครับคุ้ม
เราเห็นว่าพื้นที่ป่าของในส่วนของวังอ่อนเนี่ยมีพื้นที่ป่า ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เราก็เลยว่าทำยังไงให้ชุมชนเหล่านี้ ได้เพิ่มศักยภาพของตัวเอง โดยใช้ธรรมชาติที่ตัวเองอนุรักษ์กันไว้เนี่ย ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็เลยเน้นในเรื่องของการทำท่องเที่ยวเพื่อกระจายรายได้ให้กับชุมชนให้มากที่สุด
ก็อยากให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาสัมผัสกับชุมชนของเรานะคะ ซึ่งมีธรรมชาติที่สวยงามสมบูรณ์แบบหาได้ยากแล้วในสังคมเมืองในปัจจุบันนะคะ อยากให้กลับมาช่วยกันสนับสนุนการท่องเที่ยวชุมชนของที่นี่ค่ะ
เรามีสถานที่ท่องเที่ยวไว้รองรับพี่น้องแล้วนะครับ แบบธรรมชาติถ้าจะมาเรียนรู้ได้นะครับ เที่ยววังอ่างแล้วได้ทั้งมีความเพลิดเพลิน ได้ทั้งสนุก ได้ทั้งด้านสุขภาพ ได้ทั้งความรู้ นี่อยากให้ พี่น้องที่ดูรายการอยู่มาเที่ยวชุมชนวังอ่างกันนะครับ เราชุมชนวังอ่างก็ต้องขอขอบคุณ อยากให้ท่านเนี่ยครับ มาเยี่ยมเราอีกสักครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ แล้วนี่ก็คืออัญมณีอันล้ำค่านะครับที่ชาวนครศรีธรรมราชควรจะอนุรักษ์ไว้นะครับและนักท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชนควรจะมาสัมผัสที่นี่สักครั้งในชีวิตนะครับกับชุมชนวังอ่างตำบลวังอ่างอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้นะครับ แต่น่าเสียดายเหลือเกินครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับเวลา 11 น.ถึง 11:30 น.ทาง Modern Night TV และช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้ครับ ในชุมชนชวนเที่ยวปีที่ 2 ตอนชุมชนเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้งวันนี้ผมปีเตอร์ลุยส์มาชิ หมดหน้าที่แล้วครับลาไปก่อน สวัสดีครับ
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่าถ้ำที่นักท่องเที่ยวเดินทางเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่ชุมชนวังอ่างมีชื่อว่าถ้ำอะไรครับ ผู้โชคดีจะได้รับแพ็กเกจที่พักโฮมสเตย์ชุมชนวังอ่าง 2 วัน 1 คืน มีทั้งหมด 5 รางวัล รางวัลละ 2 ท่าน ลุ้นสัมผัสกับธรรมชาติสุดพิเศษง่ายๆแบบนี้ รีบๆกันหน่อยนะครับ
โอ้โห สวัสดีครับพี่ตี้หลุมครับ สวัสดีครับ โห น่าจะใช่นะครับเนี่ย ผาบ่องแม่ฮ่องสอน
ก็นักท่องเที่ยวถ้าเข้ามาในชุมชนบ้านผาบ่องเนี่ย ก็จะได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวไทยใหญ่ที่ไม่เหมือนใครในล้านนา ก็อยากจะเชิญชวนให้ว่า มาลองสัมผัสวิถีชีวิตของชาวไทยใหญ่2 วัน 1 คืน แล้ว ความสุขที่ได้นี่คือเป็นความสุข ที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่านี่คือแม่ฮ่องสอนครับ
ชุมชนชวนเที่ยวชุมชนชวนเที่ยวเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง